มีคนบอกว่าขนมจีนน้ำยาป่านะครับ ลูกชิ้นปลาอันนี้อร่อยครับทุกคนเดี๋ยวมาพิสูจน์กันนะครับ รีวิวแบบเรียวๆตามสไตล์เรานะครับทุกคนเขาก็จะมีเป็นเส้นขนมจีนมาแบบนี้นะครับทุกคนอ่ะเห็นไหมเนี่ย <laughs> เห็นเนาะแล้วก็จะมีถั่วฝักยาวโรยมาเลยนะครับ ก็เอามาเวฟเนาะทุกคนแล้วก็อันนี้เป็นตัวน้ำยาขนมจีนเขาก็จะมีลูกชิ้นอยู่สี่ลูกนะครับ อันนี้รู้สึกว่าเขาจะเป็นแบบของหม่ำแซบรสนัวน้ำปลาร้านะครับทุกคนก็คือเป็นน้ำยาป่าปลาร้านะอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าจะเป็นยังไงบางคนบอกว่าเค็มบางคนบอกว่ารสจัดเลยนะครับทุกคนมาชิมกัน ชิมน้ำก่อนนะ อันนี้อุ่นๆร้อนๆมามันก็อาจจะแบบความเค็มยังไม่ออกนะทุกคน ไม่ไม่ออกเยอะ อืม อร่อยแต่ว่ารสจัดจ้านเลยนะทุกคน อู้ เออเออจริงมันมันมันจัดไปถึงคำว่าแบบว่าจะแอบติดเค็มหน่อยๆครับถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ทานเค็มก็อาจจะแบบใส่ทีละน้อยๆเนาะทุกคนเนาะอาจจะซื้อขนมจีนมาเพิ่มก็ได้เพราะว่าขนมจีนมันแค่ จึงเดียวอันนี้สี่สิบเก้าบาท แต่ว่าน้ำยาเขาทำได้แบบว่ารสชาติแบบถึงเลยนะ อ่ะพอใส่ กับขนมจีนลงไป คือพวกนี้มันก็ต้องกินผักคู่ด้วยเนาะมันจะแบบมันจะได้เข้ากัน อืม อืม กินกับขนมจีนแล้ว รสชาติไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะก็ยังมีความ เข้มจัดจ้านอยู่นะครับทุกคน ต้องกินกับพวกผักสด ไข่ต้ม จะได้ลดความเค็มลง คือมันไม่ได้ถึงกับเค็มมันเป็นนัวแบบ รสชาติถึงอ่ะทุกคนเข้าใจไหมเออมัน อืม อืม อร่อย อืม ราดไข่ต้ม ดีตรงไหนรู้ไหมทุกคน พอมันเข้มข้นจัดจ้านอ่ะเราไปซื้อขนมจีนเพิ่ม <laughs> อืม อืม แต่ส่วนตัวนะถ้า เอาน้ำยาทุกอย่างราดลงไปในขนมจีนหมดเลยอ่ะทีเดียวอ่ะเค็ม ต้องค่อยๆตัก แล้วจะแบบได้รสชาติที่กำลังดี อืมแค่เนี้ยคลุกๆพอ อืม แต่เป็นรสนัวแบบ น้ำยาป่าปลาร้าแบบอีสานแท้ๆเลยอะทุกคน อร่อย มือเป็นระวิงเลย อร่อยแต่อย่าใส่เยอะ จบปิ้ง ซื้อขนมจีนมาอีกห้าบาทพอดี ทำดี แต่ราคาก็สี่สิบเก้าบาทอยู่นะทุกคน เอาไว้เวลาที่ อยากกิน มากๆ แล้วหาร้านขนมจีนอร่อยๆแถวบ้านไม่ได้ อันนี้ช่วยได้ รสนัวน้ำปลาร้า เขาเอ็กกับหม่ำแซ่บ อีซี่โก อันไหนเป็นกระแสมาเราก็อยากลองชิมทุกคน แต่ก็ต้องลองเองนะทุกคน บางทีรสชาติเค็มหวานแต่ละคนน่ะ สัมผัสรสชาติได้ไม่เท่ากัน บางคนหวานนิดนึงนี่บอกว่าอุ้ยหวานมาก อืม คือถ้าเกิดเรากินรสชาติ ถ้าเกิดสมมติว่าเราแบบแบบ ร้านส้มตำอ่ะจะชอบมีคนคอมเมนต์กี้ว่าแบบว่าร้านนี้ติดหวานไหมคะ พอดีไม่กินหวานเลย จริงๆเวลาเราไปกินเราบอกแม่ค้าได้เลยครับ ถ้าเราเป็นคนแบบมีรสชาติเฉพาะของเราอ่ะ แบบไม่ใช่คนที่แบบว่า กินอะไรก็ได้ อืม อยากลองชิมรสชาติของเขา ถ้าเราเป็นคนแบบ concern อ่า เป็นคนกังวลเรื่องความหวาน บอกเขาไปเลย ไม่ใส่น้ำตาล กังวลเรื่องความเค็มเหมือนแม่กี้ กินอะไรนิดหน่อยเนี่ยเขาติดเค็มละ เขาก็จะแบบ แก้ปัญหาที่ตัวเราครับ ก็คือต้องริอ่าริมอะอืมหมายเหตุ อืม บอกร้านไปเลย ช่วยลดเค็มด้วยนะคะ ทั้งที่ร้านก็ไม่ได้ทำเค็มหรอก แต่เราไม่กินเค็มเอง อืม แล้วฉันจะเหลือไว้ทำไม <laughs> มึงไปเอาขนมจีนมาเพิ่ม โดยส่วนตัวกี้เป็นคนกินเยอะ อาจจะไม่อิ่มครับ แต่อร่อย แบบ ถ้าอยากกินขนมจีนรสชาติแบบอร่อยถึงๆ ก็อย่างนี้ได้เลย เพิ่มท็อปปิ้งเอา หน้าอย่างนี้คือไม่อิ่ม <laughs> ไม่ถึงครึ่งท้องเลย <laughs> ไม่โทษเขานะ โทษเราที่เรากินเยอะเอง โอเคครับทุกคน ไว้เจอกันนะครับ ได้ลองละ แต่เหมือนหายากอยู่นะ วันที่กี้กดสั่งไปก็เหลือแค่กล่องเดียว อืม ดูทุกคน สุดท้ายกี้ก็ลืมไปว่าตัวเองไม่มีเส้นขนมจีนที่เกียจไปต้ม เส้นขนมจีนแห้ง ก็เอาไข่ลงมาคลุกเลยครับ อืม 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 ตัวไข่แดงจะมันๆ ช่วยไปตัดรสชาติความเข้มข้น ได้ อืม แต่กลับไปโดนพวกใบมะกรูดอะไรเงี้ยอร่อยมาก อืม เค็มอยู่ <laughs> เนี่ยถ้าเกิดกินแค่น้ำอย่างเดียวเค็ม ต้องมีผักแอม ไข่ต้ม อืม